ก็ขอขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับและขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาจนถึงทุกวันนี้นะฮะตอนนี้ช่อง NCMZ มียอด Subscribe ถึง 3,000 แล้วนะฮะก็ต้องขอบคุณผู้ชมมากๆนะฮะที่เข้ามาดูและเข้ามาติดตามนะฮะผมก็ไม่ได้คิดว่ายอด Subscribe จะมากขนาดนี้ฮะเพราะว่าผมเองก็ทำช่องไม่นานเนาะถามว่ายอดซับ 3,000 เนี่ยสำหรับคนอื่นอาจจะน้อยนะฮะแต่สำหรับผมนี่คือมันเยอะมากนะฮะแล้วก็แต่ก่อนเนี่ยก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะมาถึงขนาดนี้นะฮะก็ขอขอบคุณผู้ชมและผู้ติดตามทุกคนที่ยังติดตามและรับชมรับฟังกันอยู่เสมอนะครับสวัสดีครับสวัสดีแฟนๆตำนานจอมยุทธพูดถังซานทุกคนทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็มาอยู่กับข้อมูลตัวละครของโหลเกานะฮะโหลเกาเป็นอดีตหัวหน้าสมาคมช่างตีเหล็กและผู้อาวุโสสำนักถังมีฉายาว่าเทพแห่งการตีเหล็กนะฮะระดับพลังวิญญาณอยู่ที่ระดับ 71 สายเลือดเผ่าพันธุ์มนุษย์วงแหวนวิญญาณ2เหลือง2ม่วง3ดำระดับมหาปราชญ์วิญญาณนะฮะโหลเกาเขาเป็นชายชราอ้วนสูงประมาณ160เซนติเมตรมีรอบเอวถึง160เซนติเมตรนะฮะ ถือว่าอ้วนตันมากนะฮะมีหูยื่นเล็กน้อยตาหลีเล็กและมีเครายุ่งเหยิงดูรวมๆแล้วคล้ายๆคนแคระนะฮะโหลเกาเปิดตัวครั้งแรกในอนิเมะตอนที่148ในนิยายบทที่184มีชื่อตอนว่าช่างตีเหล็กระดับเทพโลเกานะฮะแต่ช่างตีเหล็กในภาค1กับภาค3เนี่ยไม่เหมือนกันนะฮะภาค3นี่จะพัฒนามาจากภาค1กับภาค2อีกทีเนาะเมื่อโหลเกาได้รับหน้าไม้จูเก๋อจากสำนักวิญญาณยุทธเขาก็พยายามศึกษาหน้าไม้จูเก๋อเพื่อสร้างมันขึ้นมาใหม่นะฮะเขาจะโมโหมากเมื่อถูกคนอื่นรบกวนการสร้างอาวุธแต่จะมีท่าทีที่แตกต่างออกไปถ้าคนคนนั้นเป็นไท่ถ่านนะฮะเพราะว่าโลเกาเองก็สนิทกับไท่ถ่านเนาะเขาได้แสดงหน้าไม้จูเก๋อให้ไท่ถ่านดูซึ่งทำให้คนในกลุ่มของถังซานที่มาพร้อมกับไท่ถ่านรู้สึกประหลาดใจนะฮะเขารู้สึกประหลาดใจเมื่อถูกเปิดเผยว่าถังซานเป็นผู้สร้างอาวุธลับนี้ขึ้นมาและเขายังแปลกใจอีกว่าถังซานไม่ใช่ศิษย์ของไท่ถ่านนะฮะเพราะว่าถังซานกับไท่ถ่านตอนนั้นมาด้วยกันเนาะไปที่เมืองเกิงซินตัวของโลเกาเองเนี่ยก็คิดว่าถังซานเป็นศิษย์ของไท่ถ่านเนาะเขาขอให้ถังซานบอกวิธีสร้างหน้าไม้จูเก๋อแต่ถังซานบอกว่ามันเป็นความลับของสำนักถังจากนั้นโลเกาได้เรียกซือหลงมาพบและมอบตำแหน่งประธานสมาคมช่างตีเหล็กให้แก่ซือหลงและแสดงความปรารถนาที่จะเข้าร่วมสำนักถังแต่ความคิดในใจของเขาก็คือเขาจะออกจากสำนักถังเมื่อเขารู้ความลับทั้งหมดของอาวุธลับสำนักถังนะฮะแต่ตัวของโหลเกาเองก็ไม่ได้ออกจากสำนักถังนะฮะขณะนั้นเองถังซานก็ได้มอบพิมพ์เขียวของพายุเข็มดอกสาลี่ให้กับเขาหลายวันต่อมาเขาก็ได้พบว่าถังซานมอบพิมพ์เขียวที่ไม่สมบูรณ์ให้กับเขานะครับแต่โหลเกาก็ได้พิมพ์เขียวที่สมบูรณ์มาในภายหลังเนาะด้วยความปรารถนาอันแรงกล้าเขาขอร้องถังซานอนุญาตให้จารึกชื่อของเขาไว้ในอาวุธลับนะฮะหลังจากจัดการเรื่องทั้งหมดในเมืองเกิงซินและได้มอบตำแหน่งประธานสมาคมช่างตีเหล็กให้กับซือหลงแล้วเขาก็จากไปพร้อมกับถังซานและคนอื่นๆไปยังจักรวรรดิเทียนโตหลังจากมาถึงสำนักถังโหลเกาก็กลายเป็นผู้อาวุโส และเป็นผู้รับผิดชอบในการผลิตอาวุธลับขั้นสูงของสำนักถัง จากนั้นเขาก็ออกเดินทางไปกับถังซานไปยังสำนักเฮ้าเทียน หลังจากมาถึงและพบกับถังเซี่ยว เขาก็เริ่มขั้นตอนการสร้างอาวุธลับขั้นสูง ด้วยความช่วยเหลือจากค้อนวายุสะบั้นปั่นป่วนของถังเซี่ยวทำให้การสร้างอาวุธลับของโหลเกาเป็นไปอย่างราบรื่น อาวุธลับที่สร้างมี 3 ชิ้นนะฮะ มีพายุเข็มดอกสาลี่ นกยุงลำแพน และดอกบัวพุทธพิโรธถังนะฮะ ในท้ายที่สุดนะครับ โหลเกาเขาได้เสียสละชีวิตตัวเอง เพื่อสร้างสุดยอดอาวุธลับสำนักถังนะครับ นั่นก็คือพายุเข็มดอกสาลี่นั่นเองเนาะ โดยใช้ชีวิตของตัวเองเป็นเครื่องสังเวย เพื่อทำให้อาวุธลับสมบูรณ์นะฮะ เขาหัวเราะอย่างมีความสุขและโยนร่างของตัวเองเข้าไปยังเตาหลอมอาวุธ เมื่อลูกศิษย์ของโหลเกามายังสำนักเฮ้าเทียน ลูกศิษย์ของเขาได้นำเตาหลอมของเขากลับไปยังสมาคมช่างตีเหล็กด้วยนะฮะ ในขณะเดียวกันก็มีความสุขกับอาจารย์ที่สร้างสุดยอดอาวุธลับได้สำเร็จนะฮะ และสุดยอดอาวุธลับทั้ง 3 ชิ้น ก็ได้เฉิดฉายในสงครามครั้งสุดท้ายกับจักรวรรดิวิญญาณยุทธเนาะ มาพบกันในช่วงต่อไปช่วงตอบคอมเมนต์นะฮะ คอมเมนต์แรกนะฮะ ดินแดนไข่มุกมหัศจรรย์มีภาคอะไรมั่งครับ ล่าสุดไข่มุกมหัศจรรย์จบแล้ว รอภาคต่อไป ในอนิเมะเนี่ยเท่าที่ผมดูจะมีภาคเดียวนะฮะ นั่นก็คือไข่มุกมหัศจรรย์ภาคไข่มุกไร้เทียมทานเนาะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยในนิยายมีตั้ง 7 ภาคนะฮะ แต่ภาคที่ 7 เนี่ยรู้สึกว่ากำลังดำเนินเนื้อเรื่องอยู่นะฮะ ยังไม่จบเนาะ แต่ไม่รู้ว่าอนิเมะเนี่ยเขาจะทำต่อถึงภาค 7 ไหมเนาะ คอมเมนต์ถัดไปนะฮะ พี่ครับถังซานสามารถดูดพลังสายเลือดเทพมังกรของถังเซวียนอีได้ไหมครับ ไม่ได้ครับ ที่ถังซานดูดสายเลือดในดาวฟาหลันได้เนี่ยเพราะว่าเจ้าแห่งโลกอาจจะอนุญาตก็ได้ คือหลังจากถังซานออกจากดาวฟาหลันเนี่ย ความสามารถทั้งหมดของถังซานกลับมาใช่ไหมฮะ ถังซานอาจจะทำแบบเดิมไม่ได้อีกแล้วนะฮะ เท่าที่ผมดูเนาะ แล้วไปดูดสายเลือดของเทพมังกรเนี่ย ก็ยิ่งเป็นไปไม่ได้นะฮะ เพราะว่าเทพมังกรเนี่ยมีได้เพียงหนึ่งเดียวนะฮะ ไม่สามารถมี 2 ได้เนาะ คอมเมนต์ถัดไปนะฮะ2นาทีจุด01ทำไมรูปภาพนี้เสี่ยวอู่มันน่ากลัวจังวะฮ่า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 ก็ตั้งใจให้แบบว่าให้คนดูแบบว่ามีการหัวเราะอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับ ก็คือแบบอย่าไปเครียดมากอะไรเนี่ย ก็ฟังฟังไปเพื่อความสนุกอะไรอย่างเงี้ยครับ คอมเมนต์ถัดไปนะฮะ เสี่ยวอู่นี่จบภาค 5 พลังชาติก่อน คืนมาด้วยป่ะ เสี่ยวอู่เนี่ยตอนไปเกิดใหม่ก็คือมีพลังแบบใหม่หมดนะฮะ จะไม่เหมือนถังซานเนาะที่มีวิญญาณยุทธกลับมาอะไรอย่างเงี้ย แม้แต่ตำแหน่งเทพของเสี่ยวอู่ยังเปลี่ยนไปเลยฮะ ตอนเสี่ยวอู่อยู่ดาวโต้หลัวเนี่ย ตอนขึ้นแดนเทพโต้หลัว เสี่ยวอู่ใช้ตำแหน่งเทพกระต่ายนะฮะ แต่พอมาดาวฟาหลันปุ๊บน่าจะไม่มีละตำแหน่งเทพกระต่าย ก็จะเป็นตำแหน่งเทพซิวหลัวแทนนะฮะ เพราะว่าเสี่ยวอู่ฝึกใช้ดาบมากกว่าภาคก่อนเนาะ แล้วก็เข้ากันได้ดีกับพลังของเทพซิวหลัวด้วยเนาะ เราก็เห็นเสี่ยวอู่เนี่ยใช้พลังต่างๆของเทพซิวหลัวได้ถือว่าครบมากนะฮะ ประยุกต์พลิกแพลงใช้ได้เยอะกว่าตอนที่อยู่แดนเทพโต้หลัวอีกเนาะ คอมเมนต์ถัดไปนะครับ เท่าที่ผมจำได้และฟังมาเหมือนว่าเสี่ยวอู่ดึงพลังความชั่วร้ายของราชามังกรทองส่วนหนึ่งมาที่ตัวเธอด้วย นั่นน่าจะเป็นเหตุผลที่ทำให้เสี่ยวอู่ป่วยนะครับ ส่วนเหตุผลทำไมถังซานไม่ช่วยก็เพราะว่าเสี่ยวอู่ไม่ยอมบอกใครเลย พอถังซานมารู้ ก็ไม่ทันจริงๆ ถังซานในภาค 4 ต้องการกลับมาช้าๆ เพื่อไม่ให้เสียอู่เจอกับลูกหลาน ด้วยเพราะกลัวว่าถ้ามาเจอเธอจะปล่อยวางแล้วจากไปซึ่งก็เป็นแบบนั้นจริงๆ มีเพิ่มเติมนะฮะก็คือถังซานเคยกล่าวไว้ในภาค 5 เนาะว่าเสียอู่เนี่ยไม่ได้โดนแค่พลังของราชามังกรทองนะฮะก็คือพลังของราชามังกรก็เป็นพลังทำลายล้างเนาะซึ่งเสียอู่เนี่ยได้เก็บพลังทำลายล้างของราชามังกรทองไว้เยอะพอสมควรนะครับเพื่อไม่ให้ถังอูหลินเนี่ยได้รับผลกระทบมากนะฮะแต่มีอีกสิ่งหนึ่งที่ถังซานเคยพูดไว้ในภาค 5 ก็คือเสี่ยวอู่แอบดูความลับสวรรค์ฮะก็เลยทำให้เธอป่วยและทรุดลงกว่าเดิมฮะจากที่ว่าทรุดเพราะพลังของราชามังกรแล้วยิ่งแอบดูความลับสวรรค์เนี่ยก็ยิ่งทรุดลงไปอีกนะฮะการแอบดูความลับสวรรค์เนี่ยคือการแอบดูอนาคตนะครับว่ามันจะเป็นไปยังไงแล้วก็แก้ไขนะฮะสาเหตุที่แดนเทพโต้หลัวกลับมาที่ตั้งเดิมได้เนี่ยส่วนหนึ่งก็มาจากที่เสี่ยวอู่แอบดูความลับสวรรค์ด้วยนะฮะคอมเมนต์ถัดไปนะฮะพอหาข้อมูลได้ไหมจ๊ะว่าทำไมเจ้าอ้วนเทพหงไฟถึงงอนถังซานเหมือนเราเคยได้ยินมาไม่น่าจะงอนนะฮะน่าจะแบบเศร้าโศกแบบจากภรรยาอะไรเฉยๆมั้งฮะอาจจะไม่ได้มีงอนอะไรกันกับถังซานนะเท่าที่เห็นนะเพราะว่าหมาหงจิ้นเองก็ปรากฏตัวในแค่ภาค 2.5 นะฮะภาค 3.5 ภาค 4.5 ภาค 5.5 หมาหงจิ้นจะไม่ได้มีบทบาทเนาะคอมเมนต์ถัดไปนะฮะจักรพรรดิมังกรคริสตัลตอนที่พีค vs จอมจักรพรรดิห้วงลึกใครเก่งกว่าก็ต้องตอบว่าจอมจักรพรรดิห้วงลึกนะฮะจักรพรรดิอสูรคริสตัลเนี่ยมีระดับอยู่ที่120นะฮะแต่จอมจักรพรรดิห้วงลึกเนี่ยมีระดับอยู่ที่140แล้วก็จอมจักรพรรดิห้วงลึกเนี่ยรับรู้กฎได้มากกว่าจักรพรรดิอสูรมังกรคริสตัลนะฮะเพราะว่าจักรพรรดิอสูรมังกรคริสตัลเนี่ยก็อยู่ในดาวเคราะห์ของตัวเองนะฮะไม่ได้ไปไหนฮะแต่จอมจักรพรรดิห้วงลึกเนี่ยไม่รู้ว่ามันผ่านอะไรมาบ้างนะฮะมันท่องอวกาศไปไหนมาไหนต่อไหนนะฮะประสบการณ์การต่อสู้เองก็สู้จอมจักรพรรดิห้วงลึกไม่ได้นะฮะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับข้อมูลตัวละครของโหลเกาและช่วงตอบคอมเมนต์นะครับถ้ามีข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ